สวัสดีค่ะ ดาวอินเตอร์ดอนหวายค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ดาวก็มีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ 6 ท่าบริหารกล้ามเนื้อตาง่ายๆเพื่อช่วยลดอาการตาล้าและช่วยให้ดวงตาแข็งแรงค่ะ การบริหารกล้ามเนื้อตาจะช่วยลดอาการเมื่อยล้าดวงตาและลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆดวงตาได้นะคะ เพราะเกิดจากการที่เราเพ่งสายตาเป็นระยะเวลานานๆ มีด้วยกัน 6 ท่าบริหารตามนี้เลยค่ะ
ท่าที่ 1 กอกตาเป็นวงกลม พยายามหมุนลูกตาเป็นวงกลม โดยเริ่มจากหมุนไปทางซ้าย 5 ครั้ง และทางขวาอีก 5 ครั้ง
ท่าที่ 2 กอกตาขึ้นลง ให้เหลือบลูกตาไปด้านบน จากนั้นมองลงมาด้านล่าง ทำต่อเนื่องติดต่อกัน 10 ครั้ง
ท่าที่ 3 กอกตาซ้ายขวา กอกลูกตาไปทางซ้ายสุดและขวาสุด ทำต่อเนื่องติดต่อกัน 10 ครั้ง ท่าที่ 4 กอกตาเฉียงขึ้นและลง กอกตาเฉียงขึ้นไปทางปลายคิ้วซ้าย แล้วมองลงมาที่แก้มขวา ทำต่อเนื่องติดต่อกัน 10 ครั้ง ท่าที่ 5 ปิดตานวดเบาๆ ปิดตาแล้วใช้นิ้วชี้วางเหนือหัวคิ้วแต่ละข้าง นวดเบาๆตั้งแต่คิ้วไปรอบดวงตา 10 รอบ ท่าที่ 6 ปรับโฟกัสสายตา มองตรงไปที่นิ้วของเราในระดับสายตา แล้วเลื่อนนิ้วเข้าออกจากใบหน้า หากไม่สะดวกยกนิ้วขึ้นมา ให้มองสิ่งของรอบตัวกว้างๆ แล้วค่อยมองโฟกัสทีละจุดใกล้ๆ เพื่อยืดเส้นให้กล้ามเนื้อตา
ไงกันบ้างคะไม่ยากเลยเพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ เพียงทำเพียงเท่านี้ก็สามารถบริหารดวงตาของคุณได้แล้วค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ